เอาไปทับตัวเมีย7 เดือนกว่านะครับมันก็เลยผอมสุดๆตัวนี้เป็นวัวม้ง 100% ข้างกันไปข้างกันมาวัวเหนือสู้ไม่ได้นะครับแต่ถ้าเรื่องแทงไว้ใจได้เลยผมบอกว่ากินหญ้าอย่ายุ่งนะครับ เพื่อเอาเงินมาประทังชีวิตนั่นเอง สวัสดีครับผมวรวิทย์ในวันนี้นะครับผมและยงนะครับก็มากัน2คนโดยในวันนี้ ตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ผมไม่ได้เอาวัวมามัดที่แปลงหญ้าผมได้ประมาณ น่าจะ2 เดือนนะครับถ้าจำไม่ผิด ซึ่งมันแบบว่าสูงมากแล้วก็แบบเขียวสุดๆซึ่งที่จริงเนี่ยถ้าจะเอาวัวมามัดก็จะง่ายสบายกว่าแต่เนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยฝนแบบ ตกตลอดเวลาไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับก็เลยแบบว่า ต้อง มาตัดไปให้กินดีกว่านะครับวัวจะได้ไม่ต้องตากฝนตลอดเวลานะครับเป็นเดือนๆนะครับเดี๋ยววัวจะป่วยไข้เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับแล้วเราต้องเอาไปหาหมออีกนะครับ แปลงหญ้างามๆลูซี่ผสมเนเปีย ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเนเปียล้วนๆแต่เนื่องจากว่าเนเปียเนี่ย กับการที่เอาวัวมามัดเนี่ยมันไม่ค่อยเหมาะนะครับเพราะว่าต้นมันสูงเกินไป มัดวัวแล้ววัวชอบพัน ก็เลยต้องเอาไถแล้วก็เอาลูซี่มาหว่านนะครับ แต่ว่าเนเปียก็ไม่ตายง่ายๆนะครับมันก็ยังขึ้นเต็มเลยก็ผสมผสานไป วัวจะได้ไม่เบื่อ เนื้อที่ประมาณเกือบ2 ไร่นะครับตรงนี้ ก็ใช้เวลาตัด15นาทีนะครับ ก็ได้แค่น้อยเดียวตรงนี้ เนื่องจากว่าหญ้าค่อนข้างสูง ผมก็ทำการตัดส่วนโยงก็ทำการ อันนี้นะครับ โกยๆให้เป็นกองๆแบบนี้ไว้ แล้วเดี๋ยวผมสองคนก็จะ ยกขึ้นรถเลย เดี๋ยวดูว่าถ้าเต็มหรือไม่เต็มค่อยว่ากันอีกทีนะครับถ้าไม่เต็มก็ค่อยตัดเพิ่มนะครับแต่ถ้าเต็มก็น่าจะพอ โอ้โห รู้สึกว่าท้ายรถมันค่อนข้างจะสูงมากนะครับ เดี๋ยวเก็บกองนี้เสร็จนะครับอาจจะต้องขยับรถ ถอยมาใกล้ๆแล้วก็ให้มันแบบ ท้ายต่ำๆสักหน่อยแล้วกัน แบบนี้นี่เหนื่อยแน่เลย ก็จะค่อยๆเก็บกันไปนะครับ ก็ใช้เวลาไปประมาณ เกือบชั่วโมงนะครับ รวมระยะการเดินทาง จากบ้านมาก็ชั่วโมง กว่าๆนะครับถ้ากลับไปอีกก็ประมาณ ไม่เกิน2ชั่วโมงนะครับในการมาตัดหญ้า2คนนะครับถ้าคนหนึ่งเนี่ยอาจจะประมาณสัก3ชั่วโมง3ชั่วโมงกว่านะครับ นี่เต็มคันรถเลย แต่ถ้าเราเหยียบมันอาจจะไม่เต็มเท่าไหร่แต่ก็เท่านี้แหละนะครับเดี๋ยว วัวกินไม่ทันนะครับแล้วมันจะแบบ เหลืองก่อนนะครับจะไม่อร่อย ไว้หมดนะครับค่อยมาตัดใหม่ โอเคเดี๋ยวผมและจงก็จะเก็บพวกเครื่องตัดหญ้าอะไรแล้วก็ ขึ้นรถกลับบ้านไปดูนะครับว่าที่บ้านมีวัวกี่ตัวอย่างไรนะครับ ระหว่างทางนะครับก็จะมีพวก ไร่ชาวบ้านนะครับก็จะเป็นพวกโอ้ฝั่งที่เขียวๆ ฟ้าๆหน่อยๆนั้นน่าจะเป็นกะหล่ำยงเนาะ
อืมน่าจะใช่นะ
กะหล่ำปลีแต่รู้สึกว่ายังไม่โตน่าจะครึ่งทางละ ส่วนไอ้ตรงเขียวๆอ่อนนั้นน่าจะเป็นขึ้นช่ายนะครับเท่าที่คิด เพราะขึ้นช่ายมันจะสีนี้ แล้วก็จะมีพวกโอ้อะไรเป็นแถวเป็นแถวยาวๆอะไรนู่นเลย หลายอย่างนะครับพริกมะเขือแตงกวาอะไรพวกนี้ ก็ชาวบ้านก็ปลูกพืชผัก ขายนะครับเพื่อเอาเงินมาประทังชีวิตนั่นเองว้าวใกล้ๆตรงนี้รู้สึกว่า น่าจะเป็นขึ้นช่ายนะครับตรงนี้ใกล้เลย แล้วก็ไอ้ตรงแดงๆนั้นเขาน่าจะเพิ่งตัดเสร็จนะครับไม่นานมานี้แล้วก็ แห้งหมดแล้วเขาน่าจะพ่นยาใส่หญ้าไป แล้วก็ข้างบนหน่อยนึงก็จะเป็นพวกต้นอะโวคาโดนะครับนิดๆหน่อยๆก็พวกต้นกล้วยอะไรพวกนี้ ส่วนฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็ น่าจะเป็น กะหล่ำปลีนะครับตรงนี้แต่ว่าเขาน่าจะเพิ่งปลูกได้ไม่กี่วัน มันยังต้นเท่านี้อยู่เลยต้นเล็กๆแบบนี้นี่ ฝนก็ตกทุกวันแต่เขาก็วางสปริงเกอร์ระบบน้ำไว้พร้อมเลย เผื่อว่าฝนหยุดวันไหนก็จะได้ลดนะครับ ว้าวแล้วก็ฝั่งด้านตรงนี้นะครับ จะเป็นพวกกะหล่ำด้วยแล้วก็ลุยด้วยนะครับเขียวเลยกำลังจะดีตัดละ เขาเพิ่งตัดไปหน่อยหนึ่งข้างบนนู้น โอ้โหแล้วก็เป็นลุยเป็นภูเขาเลยตรงนู้น ขึ้นชายอะไรด้วย เยอะมาก ตรงนู้นก็ลุยนะครับที่เขาตัดไปได้หน่อยหนึ่งตรงนั้น แล้วก็ตรงเขียวๆเล็กๆนั้นน่าจะเป็นขึ้นช่ายเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีพวกข้าวโพดด้วยแล้วก็อยู่กลางสวนอะโวคาโดเลย ส่วนตรงโล่งๆนี้นะครับเขายังไม่ได้ปลูกอะไร เพิ่งน่าจะกระหล่ำนะครับ
น่าจะตัดเสร็จไม่นานนี้นะ
ใช่ละ เพิ่งจะตัดเสร็จไม่นานไร่ยังโล่งๆอยู่ ยังไม่ได้เตรียมจะปลูกอะไรต่อ ว้าวส่วนข้างหน้านี้ก็จะเป็นสวนมัคคาเดเมียนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวน่าจะ เป็น100ต้นได้อยู่ ต้นน่าจะหลายปีอยู่เป็น10ปีได้อยู่นะครับต้นหนึ่งไม่สูงใหญ่มาก พอประมาณ ว้าวแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ปลูกอะไรไว้ ข้างในนะครับเนื่องจากว่าต้นไม้ค่อนข้างโตแล้วปลูกพืชผักไปเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่ามันจะได้แดดไม่เต็มที่ ก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยโอ้แดดออกแล้ว สงสัยพายุวิภาจะหมดไปแล้ว นี่ มันนอนรอเลยนะครับพอมาถึงปุ๊บเนี่ยลุกเลยโอ้โห รู้ดีจริงๆอ๋อ ไอ้วงบ่อนี้เล็กไปหน่อยนะครับถ้าการให้หญ้าเขียวแบบนี้เนี่ยมันต้องแบบกว้างๆนี่ตั้งแต่วันที่เอา ปล้ามกับไอ้แกลบวัวใต้นะครับยังไม่ได้ เอาแกะออกเลย ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เอาไว้ ให้มันอยู่ข้างล่างนี้นะครับ จะชนผมหรือเปล่าเนี่ย มันบอกว่ากินหญ้าอย่ายุ่งนะครับ ซึ่งตัวนี้เอาไว้ข้างล่างนะครับส่วนอีก2ตัวเนี่ยจะอยู่คอกข้างบนนะครับเดี๋ยวเราเอาอาหารไปให้เลยเอาหญ้านะครับไม่ใช่อาหาร เนี่ยมันไม่มีการหิวดูท้องมันแบบว่า ไม่มีการยุบเลยเลี้ยงอย่างดีนะครับ บางทีก่อไฟให้ผิงด้วยแต่ว่าวันนี้ไม่ค่อยหนาวไม่ได้ก่อ ก็ต้องยกขึ้นบันไดตรงนี้นะครับ ซึ่งมันเละมากหน้าฝนนี้ แต่ตรงที่วัวอยู่ไม่ค่อยเละนะครับเนื่องจากว่า ทำการยกพื้นสูง นี่เลย บนนี้มีอยู่2ตัว อ๋อ นี่ก็คือวัวใต้นะครับซื้อมาได้ ปีกว่าแล้วนะครับเกือบ2 ปีแล้ว ปลายปีนี้ก็ซื้อมาได้2 ปีแล้ว ซื้อมาปุ๊บเนี่ย ได้3 เดือนปล้ำครั้งแรกนะครับแล้วก็ปล้ำครั้งที่2เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ซื้อมาเกือบ2 ปีปล้ำแค่2 ครั้ง <laughs> เนื่องจากว่าไม่ค่อยมีวัวให้ปล้ำนะครับ แล้วก็เอาไปทับตัวเมีย7 เดือนกว่านะครับมันก็เลยผอมสุดๆเอามาเลี้ยงได้2 เดือน อ้วนขึ้นมาหน่อย แต่ก็ยังไม่อ้วนเต็มที่ ตอนนี้น่าจะอ้วนได้ประมาณ 30% แล้วนะครับ อีก 70% นะครับกว่าที่มันจะแบบเต็มร้อย ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขามันไม่ยาวมากนะครับแต่ว่าเขานี่ ไซส์ใหญ่มาตรฐานเลยนี่ เท่านี้นะครับ เขามันจะวงดี ตัวนี้เนี่ยถ้า มันแบบอย่างนี้เนี่ยโอ้โห มีโอกาส โดนตาตัวคู่ต่อสู้ได้นะครับ <laughs> ก็ว่ากันไปนะครับ ก็โอเคตัวนี้เดี๋ยวไปดูตัวนี้กันบ้าง ตัวนี้เนี่ยไอ้ขาวนะครับเพิ่งเอาออกจากป่ามาได้3 เดือนนะครับ เอาตอนกลางเมษา5 6 7 3 เดือนละ3 เดือน ไม่อ้วนสักทีนะครับผอมอยู่ตัวนี้เนี่ยน่าจะปีหนึ่งนะครับกว่าที่มันจะอ้วน ตัวนี้เนี่ย5 ปี นิดๆละ เกิดช่วงประมาณเมษา พฤษภานะครับ5 ปีเดือน2 เดือนละ เขาเนี่ยน่าจะยาวอยู่5 ปีเท่านี้8 ปีนี้น่าจะเป็นศอกได้อยู่ ตัวนี้เป็นวัวม้ง 100% นะครับตัวนี้ วัวม้งวัวเหนือเนี่ยต้องแทงอย่างเดียวนะครับถ้าไม่แทงเนี่ย สู้วัวใต้ไม่ได้นะครับถ้าใช้แรงปะทะกันไป ข้างกันไปข้างกันมาวัวเหนือสู้ไม่ได้นะครับแต่ถ้าเรื่องแทงไว้ใจได้เลย วัวใต้แทงสู้ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเอาวัวใต้ไปผสม วัวแทงเนี่ยโอ้โหบางตัวออกมาดีมากนะครับ ทางได้ข้างได้ทนด้วยนะครับแล้วก็แทงด้วยนะครับ แต่วัวใต้ตัวแทงก็มีบ้างนะครับแต่ว่าจะแทงโหดไม่เท่าวัวเหนือวัวลาวแล้วก็วัว เหนือเนี่ย น้อยตัวนะครับที่จะแบบข้างหนักอะไรอย่างนี้นะครับแต่ก็พอมีบ้างนะครับไม่ใช่ว่าจะไม่มีเลยแต่โดยภาพรวมแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ สมัยนี้พวกลูกผสม ก็เยอะนะครับใต้ก็เยอะ เหนือ ก็ยังพอมีบ้างนะครับแต่ว่าไม่ค่อยมีละเนื่องจากว่าหัวใจมันไม่ค่อยดีนะครับก็ประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ไปละโม้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ